สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับ เรายังอยู่กับซีรีส์กองโจร สองห้าสองหน้านะครับ กองโจรสองหน้าชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ เป็น อี พี ที่สองของการเดิน กองโจรสองหน้าครับผม อี พี แรกก็ขาดตกบกพร่องไงก็ขออภัยนะครับ หากขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัย กองโจรสองหน้า เจอกับมาตรฐานนะครับเจอกับมาตรฐาน ขึ้นมาแล้ว โอเค หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับแต้มนี้แต้มกองโจรสองหน้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ เอาละครับทีนี้ ขึ้นไปแล้วครับสิบสี่ สิบเจ็ด เข้ากินนะครับ เขาอุดไม่ได้เพราะอุดผมจะเดินสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เขาจะต้องปล่อยต่ออ่าใช่ครับเขาจะต้องปล่อยต่อปล่อยต่อเข้ามาตัวนี้ <coughs> ขึ้นสองไปหกไปคำคำไว้ก่อน คำคำไว้ก่อน ขึ้นมาครับเจ็ดไปสิบ สามไปเจ็ด ค่อยๆเดินนะครับเพราะหมากใหม่ทั้งคู่นะครับผมก็ใหม่ ผมก็ใหม่นะครับสำหรับแต้มกองโจรสองหน้าเนี่ย ก็คลำๆไปก่อน หากไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับเชื่อถือไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไป เอ๊ะทำไมไม่เดินอย่างนั้นทำไมไม่เดินอย่างนี้นะครับ <coughs> อ่าก็มีวิเคราะห์วิจารณ์เยอะ เวลาเอาไปโพสต์วิดีโอเสร็จแล้วก็จะมีบอกว่าทำไมเขาไม่เดินอย่างนั้นทำไมเขาไม่เดินอย่างนี้อันนี้เราก็สุดสุดปัญญาที่จะ ตอบคำถามนะบางทีเขา คือมันเป็นเกมการเล่นออนไลน์ของคนละอยู่คนละที่ไอเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงเดินอย่างนั้นทำไมทั้งทำไมเขาไม่เดินแบบนี้แบบที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เจอคำถามแบบนี้บ่อยผมก็งงเหมือนกันว่าเออ ในเมื่อเกมมันสิ้นสุดไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับคือมีคนเดินไปแล้วจริงๆ <laughs> โอเคต้องขออภัยหากผมไม่ตอบคำถามประเภทว่าที่ว่าทำไมคู่แข่งไม่เดินตรงนั้นตรงนี้ไปจะดีกว่าที่เขาเดินอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็สุดปัญญานะครับ <coughs> เพราะกระดานที่เล่นจริงแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะครับ ท่านอาจจะดูออกตอนที่เกมมันจบไปแล้ว แต่ถ้าท่านลองมาเล่นจริงๆท่านอาจจะคิดได้เหมือนเขาก็ได้นะครับ หรืออาจจะคิดได้แย่กว่าเขาก็ได้ <laughs> เพราะณเวลานั้นมันเวลามันจำกัดนะครับ ไปครับ อืม สิบเก้า ยี่สิบสี่ให้เขาเลือกกิน ให้เขาเลือกกินนะครับ อ่าเขาเลือกกินมาทางนี้นะครับเขาเลือกกินมาทางนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่กลัวเสียนะครับ เรากินไปทางนู้นเราเข้าทางนู้นนะครับเขาเข้ามานี่นะครับแล้วเราก็ สามสิบมา ยี่สิบเอ็ดแบบนี้นะครับยี่สิบเอ็ด ทีนี้เราก็โซโล่เลย อ่านะครับโซโล่เลย หนีทางไหนทีนี้ <laughs> โอเคแพ้หมดนะครับ <coughs> กองโจรสองหน้าเหมือนเดิมนะครับกองโจรสองหน้าเหมือนเดิม ไปรอก่อนครับไปรอก่อน อ่าถ้ามาอย่างนี้เราก็รีบเข้าไปเลยรีบเข้าไปเลย กองโจรสองหน้านะครับช่วงนี้ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกองโจรสองหน้า ขึ้นมา สองหน้าไว้เลย <laughs> ขึ้นเป็นสเต็ปเลยนะ ไปครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม อ่า ไปครับยี่สิบเก้ายี่สิบห้า เราจะเล่นกันสี่เกมนะครับเหมือนเดิมเนาะหากใครรับชมแล้วไม่ครบทั้งสี่เกมก็ ติดตามชมต่อที่ช่อง kumpeemakhos ใน YouTube นะครับ กองโจรสองหน้า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกก็จบไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับ อืม หากเพลี่ยงพล้ำแพ้มาก็ไม่ต้องเอาเป็นแนวทางนะครับ หากเพลี่ยงพล้ำแพ้มาก็ไม่ต้องเอาเป็นแนวทาง เททิ้งได้เลย <laughs> เททิ้งได้เลยครับ กระดานที่สอง มาแล้ว ไปครับ ขึ้นไปตัวนี้ ออกเป็นแนวห้าแต้ม สังเกตได้นะว่าการเล่นกองโจรสองหน้ากับคู่แข่ง เกมยืดมาก เกมยาวนานมากครับ เออ เป็นการดึงเกมอย่างดีเลยนะ การเล่นแต้มกองโจรสองหน้านี่ การบังคับคู่แข่งไม่กล้าที่จะผลีผลามง่ายๆนะครับ ไม่กล้าที่จะผลีผลามง่ายๆ ไม่กล้าเดินเร็วก็คือเป็นแต้มที่ไม่ค่อยได้ท่องไว้นะ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานสามเรียงใส่กันโชะโชะโชะเลยแหละเวลาเดิน เพราะว่ามันจำได้นะครับ มันจำได้แม่นอยู่แล้วมันเดินเกือบทุกวันนะครับ มาตรฐานสามเหลี่ยม พอสังเกตได้ง่ายๆว่าคนเราพอเจอแต้มแปลกๆนะ จะช้าละ <laughs> จะช้าลงนะครับ เพราะว่าต้องคิดก่อน มันไม่รู้ว่ามันจะเจออะไร เสียงจนนาฬิกาเตือนแล้วครับตอนนี้ คือมันต่ำกว่าสิบวิระบบมันจะเตือน ระบบของแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ถ้าคุณยังไม่เดินแล้วมันต่ำกว่าสิบวิ นะครับ แอปจะเตือนคุณ จะเตือนว่าเวลาคุณจะหมดแล้วนะ เสียงจะดังแชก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  <laughs> ไปครับทีนี้ เขามีเวลาให้เราหนึ่งนาทีนะครับ ต่อกระดาน อ๋อ ยื่นให้เรากิน กินไป กินไป เขาสลับสองสอง อ่า เดินสิบสิบสี่แน่ๆ สอง สองแรกสองนะครับ สองแรกสอง ไม่เป็นไร เรายัง ทีนี้เขากินสองมานี่ เราก็กินไปโน่นอีกทีหนึ่ง กินไปโน่น เพราะว่ามันตกตากิน อืม ไปครับ ตกตากิน เข้ากิน หนีครับ หนีไป ถ้าเราให้กินยี่สิบสี่ สิบเก้ากินไปนี่ โอ้ สวยเลยนะครับนี่ สวยเลย สวยเลย แล้วเราก็ถอยกลับมา ก็กินไปนู่นนะครับ เราก็กินสองไปนี่ โอเค สวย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  เห็นพอดีนะครับ สวย เอาละ ห้ามาหนึ่งครับผม เราก็ต้องมาสิบเก้าแล้วเนาะ มีตัวเดียวที่ทำได้ อ่า แพ้ไปนะครับสวัสดีครับ มาดูกระดานที่สาม กระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สาม กระดานที่สี่ ผมจะเป็นโจรสองหน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค ดีนะที่ <laughs> เรารีบโจรนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ขึ้นโจรนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ขึ้นโจร ไปโดนขอบจอหุบ ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัย เอาละ อาจจะเจอของจริงก็ได้เรางานนี้ อาจจะเจอของจริงก็ได้ <laughs> เขามักจะขึ้นดี ไปครับ ว้าว เป็น เป็นกันไกลไหมนี่ กันไกล กันไกล ไปครับ ขึ้นมา เขาจะมาต่อแน่ๆ ขึ้นไปครับ สิบแปด สิบสี่ หรือเปล่า สิบแปด สิบสี่ หรือเปล่า เอ้า ต่อมาทางนี้ครับ สิบเก้า สิบห้า ต่อ ต่อธรรมดา ธรรมดานะครับ ไม่ได้กดดัน เข้ากินฟรี แต่คงไม่ได้กินฟรีหรอก เขาก็เดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามแหละ ฝีมือระดับนี้ไม่น่าให้กินง่ายๆ ขึ้นไปครับ โจรสองหน้านะครับ เราออกล่าอยู่ช่วงนี้ อี พี ที่สองนะครับ ขึ้นมา หวังจะฆ่าเข้าฮอตไม่ใช่ฆ่าฮอต เราดักทางนี้ก่อน อืมฮึมฮึม ขึ้นมาแล้ว ไปครับ กินฟรีหนึ่ง โอ้กินคนละตัว กินตัวไหนดี กินตัวนี้เหรอ ถึงตัวไหนก็เหมือนกันแหละเนาะเราก็แทรกไปกินคนละตัวอีกทีหนึ่ง อ่าผมก็กินไปทางนู้นนะครับก็กินมาทางนี้ผมกินมาทางนู้น อ่าเขายอมแพ้นะครับ ยอมแพ้โจรสองหน้าผมแล้ว กระดานที่สี่ครับมันนะครับ โจรสองหน้า อี พี ที่สอง สี่กระดานเลยนะครับไม่ใช่เดินธรรมดานะเดินได้ถึงสี่กระดานรวดเลย <laughs> ไม่สนไม่สนโลกแล้วงานนี้ขอขอโจรสองหน้า ตกลงสอง อี พี นี้แปดกระดานเลยนะครับโจรสองหน้า <laughs> เดินแบบไม่สนโลกเลยงานนี้ ไปครับไปกันเลย เขาขึ้นทรงเดิมเขานะครับ ตั้งเป็นสามเหลี่ยมไว้ก่อน ไปครับ กองโจรสองหน้าเรา โดนอะไรไหมนี่ <laughs> ต้องพิจารณาให้ดีๆก่อน นั่นไงโดน ไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาต่อหลบ แต่น่าจะเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคไปเรื่อยๆครับค่อยๆคลืบคลานไปเรื่อยๆ ต่อขึ้นมา เราเดินให้กินตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เดินสิบเก้า สิบหกเพื่อต่อสองไปทางนู้นนะครับไปตกเป็นเลขเจ็ด น่าจะโอเคอยู่ ทีนี้สามเอ็ด เรายังเข้าฮอตไม่ได้สักตานะครับ <laughs> สักตาเลยแหละ แพ้ก็เทได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปเป็นแนวทาง เกมไหนชนะก็รับไปพิจารณาหน่อยแล้วกัน อืม เข้าฮอตนี่อันตรายเลย <laughs> ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าไปครับเราเข้าได้แล้ว เราเข้าได้แล้วนะครับ เข้ามาเข้าฮอต ถ้าเราเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามให้กินแล้วเราต่อสองจะชนะไหม เราเดินสามไปสิบเนาะ ไปครับน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะโอเคอยู่ อ่าเพราะมันดักพอดี อ้าวเดินมาทางห้าด้วย เดินมาทางห้าก็สบายเลย <laughs> เราก็ฆ่าฮอตจบเลยนะครับถ้าเดินมาทางนี้ง่ายถ้าเดินมาหกยังว่ายากอยู่นะครับ เขาเดินมาทางนี้มันสบายผมเลยแหละ อ่าคู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ โอเคครับ